จะกลับหรือไม่กลับเนี่ยหลายคนก็คิดกันไปต่างๆนานานะฮะล่าสุดครับคุณขวัญชัยไพรพนาหรือว่าสาราคำฉายาของเขาผู้ก่อตั้งชมรมคนรักอุดรและก็เป็นอดีตแกนนำคนเสื้อแดงอุดรบอกว่าใครจะมองยังไงก็แล้วแต่แต่ส่วนตัวของคุณขวัญชัยไพรพนานั้นยังคงเชื่อมั่นว่าคุณทักษิณเนี่ยกลับมาแน่นอน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยววันที่คุณทักษิณกลับมาเนี่ย10 สิงหาคมจะไปรับด้วยนะจะไปรอต้อนรับด้วยนะครับคุณขวัญชัยบอกว่า คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ที่เขาโพสต์บอกว่าเกมพลิกทักษิณถอยยกเลิกกลับไทยสถานการณ์เปลี่ยนยังไงส่วนตัวผมก็ยังเชื่อ ใช้คำว่าท่านนายกทักษิณนะฮะ
ค่ะ
คุณขวัญชัยเนี่ยเรียกว่าท่านนายกทักษิณจะกลับมาตามกำหนดการเดิมแน่นอนและไม่ใช่แค่ผมนะที่เตรียมพร้อมไปรอรับที่สนามบินคนเสื้อแดงอีกเยอะเลยผมเชื่อว่าก็จะไปรอต้อนรับเหมือนกัน
ใจมากๆเลยได้ร่วมต่อสู้กันมาตั้งแต่ปี 49 จนบัดนี้ ดีใจมากๆเลยได้ร่วมต่อสู้กันมาตั้งแต่ปี 49 จนบัดนี้ท่านออกไปตั้ง 17 ปี พอจะได้ข่าวจะกลับมาก็ดีใจครับ
เราอยากบอกอะไรกับคุณทักษิณบ้าง
ก็ไม่มีอะไรนอกจากบอกว่า มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันต่อไป เพราะว่าท่านห่วงใยพี่น้องประชาชนคนรากหญ้า ดีใจมากๆเลยได้ร่วมต่อสู้กันตั้งแต่ปี 49 จนบัดนี้
ส่วนพี่น้องคนที่เป็นแฟนคลับ FC คุณทักษิณครับที่ปราจีนบุรีไปที่ร้านขายผัดไทยหอยทอดกระทะแตกเลิศรสกันหน่อยโอ้ชื่อร้านนี่ก็
ค่ะ
<laughs> การันตีแล้วนะ
ว่าต้องเลิศรสจริงๆถึงขั้นกระทะแตกอะค่ะ
รอการต้อนรับอดีตนายกกลับประเทศไทยขึ้นป้ายรอแล้วครับ
และเป็นภาพคู่ด้วยนะคะมีคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์
ร้านนี้อยู่ที่ตลาดประสิทธิ์ครับขึ้นป้ายรูปอดีตนายกสองท่านไว้หน้าร้านโดดเด่นมาก คุณมนเทียนคล้ายมาลีเป็นเจ้าของร้านและเป็นแกนนำนปช.ในพื้นที่ปราจีนบุรีพาทีมข่าวไทยรัฐทีวีเข้าไปดูในร้านคุณเห็นไหมครับคุณผู้ชมคุณมิ้นรูปเต็มเลยอะ
ค่ะ
รูปอดีตนายกปูยิ่งลักษณ์อดีตนายกทักษิณ
อืม
นี่นะครับมีภาพถ่ายร่วมกันด้วยนะ
มีภาพหมู่ภาพเดี่ยวภาพคู่มีหมดเลยนะคะ
คุณยิ่งลักษณ์นี่เคยเดินทางมาชิมลิ้มลองเมนูเด็ดของร้านนะครับทั้งผัดไทยและหอยทอด2ครั้งด้วยกัน ดังนั้นก็เลยถ่ายภาพแล้วก็ขึ้นภาพเอาไว้ติดฝาผนังแบบนี้ คุณมนเทียนเจ้าของร้านบอกว่าพอรู้ข่าวว่าคุณทักษิณจะกลับเมืองไทยดีใจมากเลยแล้วกำลังรอการกลับมาอยู่ส่วนที่คุณชูวิทย์โพสต์ล่าสุดบอกว่าเกมเปลี่ยนแผนพลิกสถานการณ์เปลี่ยนคงไม่กลับมาแล้ว ส่วนตัวของคุณมนเทียนบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงโพสต์แบบนั้นแล้วมีวัตถุประสงค์อะไรจะจริงหรือไม่จริงก็ยังไม่มีใครยืนยันได้
ในพื้นที่รู้สึกดีใจ และก็ รอการต้อนรับท่าน รอการต้อนรับท่านทุกอำเภอรู้สึกมีความดีใจที่ได้กลับมาจากต่างประเทศ มาอยู่ประเทศไทยของเรา ชีวิต มาโพสอย่างนั้นนะวัตถุประสงค์อะไรเราก็ไม่ทราบตรงนี้ต้องแล้วแต่ผู้ใหญ่เขาจะแถลงข่าวกันเองว่า เรื่องจริงเป็นยังไงตอนนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆพูดถึงต้องรอผู้ใหญ่แถลงข่าวจริง
ส่วนข่าวที่มีกระแสว่าเพื่อไทยจะจับมือกับพรรคไหนต่างๆตั้งรัฐบาลนั้นก็สุดแท้แต่ผู้บริหารพรรคจะพิจารณาครับนี่คือในมุมของแกนนำนปช.ในพื้นที่ปราจีนบุรีนะครับแต่มั่นใจว่าจะตั้งรัฐบาลได้เพราะประชาชนเขารออยู่รอนานกว่านี้คงไม่ได้แล้ว เมื่อถามว่าและรัฐบาลของยุคลุงตู่เนี่ยให้คะแนนยังไงประเมินยังไงคุณมนเทียนแกนนำนปช.ที่ปราจีนบุรีบอกว่าสอบตกถือว่าสอบตกมีปัญหาเศรษฐกิจทุกด้านประชาชนรากหญ้าได้รับผลกระทบอยากให้รัฐบาล ที่กำลังจะจัดตั้งขึ้นเนี่ยมาเร่งแก้ปัญหาโดยเร็วที่สุดครับ